สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็น long weekend นะคะ ก็มี วันหยุด 3 วันนะคะ ทริปนี้นะคะเป็นทริปที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะสำหรับการรับรถตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะ ทำทริปนี้เลย แต่เนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ตอนช่วงปีใหม่เราก็เลยยังไม่ได้ไปกันนะคะ ก็คือจังหวัดชุมพรนั่นเองนะคะสำหรับ ชุมพรนะคะน่าจะเป็นจังหวัด ปราบเซียน จังหวัดหนึ่งเลยค่ะ เพราะเนื่องจากว่าในช่วงประจวบถึงชุมพรเนี่ยเรายังไม่มี DC ชาร์จเลยนะคะ ถ้าเราชาร์จที่สุดท้ายที่หัวหินเนี่ยเราจะต้องยิงยาวไปถึงชุมพรโดยใช้ระยะทางประมาณ 270 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องขับขี่แบบ ระมัดระวังจำกัดเรื่องความเร็วนิดนึง เพราะว่าเราจะชาร์จจาก PEA หัวหินนะคะ 100%แล้วก็ค่อยๆขับไปจนถึงชุมพรเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ มืดตื้อเลย โอเคค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ plan ที่เราตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าเราจะมาถึงหัวหินแล้วเราก็จะไปชาร์จที่ PEA ที่หัวหินนะคะ แต่ปรากฏว่าพอเราดูสถานะจากแอปพลิเคชันนะไม่ว่างตลอดเลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นลักษณะสีน้ำเงินตลอดเลยนะคะ ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาวก็เลยจะมีคน มาเที่ยวที่หัวหินกันค่อนข้างเยอะนะคะ ด้วยความที่เรายังไม่เคยเดินทางจากหัวหินไปชุมพรเลยเนาะก็เลยทำให้เราจำเป็นต้องชาร์จ 100% ไว้ก่อนเพื่อที่จะเดินทางไปชุมพรนะคะ จะใช้ ระยะทางประมาณ 270 กิโลนะคะ ก็เลย ค่อนข้างกังวลใจนะคะ ตอนแรกว่าเราจะทำยังไงดี แต่ปรากฏว่า คุยกับ ใน Open Chat นะคะ จะมีคุณตูนนะคะ ต้องขออภัยด้วยว่าไม่แน่ใจว่าคุณตูนเป็นเจ้าหน้าที่ของ Evo หรือเปล่านะคะ ที่ทำการติดตั้งตู้แดง Supercharge ของ MG นะคะ ก็ให้ความช่วยเหลือมากๆเลยนะคะ โดยการที่มาเปิดระบบเจ้าตู้แดง MG Supercharge ที่ศูนย์ MG หัวหินนะคะ ตู้นี้ค่ะ ตู้นี้เลยนะคะ ก็เลยทำให้เราได้มาชาร์จที่นี่นะคะ ก็ แจ้งกับคุณตูนเอาไว้ว่าต้องขอรบกวนเป็นชาร์จ 100% เต็มนะคะ เราเหลือเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ 15% นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 1 ชั่วโมง 45 นาทีในการชาร์จให้เต็มนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปที่ชุมพรนะคะ ในระหว่างรอเกือบ 2 ชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะเดินไปทานข้าวใกล้ๆแถวๆนี้นะคะ จะมีร้านฮอตพอตใกล้ๆ แล้วก็มีร้านพิซซ่าใกล้ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปนั่งทานเพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเย็นเหมือนกัน ก็ถือว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะชาร์จที่นี่จนเต็ม 100% เลยค่ะ แล้วเราจะเดินทางต่อไปที่ชุมพรกันค่ะ ค่ะสำหรับตู้นี้นะคะ คุณตูนแจ้งกับเราว่าตู้นี้จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 24 กว่าๆกิโลวัตต์นะคะ จะไม่ได้ วิ่ง 50 กิโลวัตต์เหมือนตู้แดงอื่นๆนะคะ ก็แจ้งเป็นข้อมูลให้สำหรับเพื่อนๆรับทราบกันเนาะว่าถ้าจะมาชาร์จที่ตู้นี้กระแสไฟวิ่งประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราชาร์จมา 98% แล้วนะคะ ไฟตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 20 แอมป์นะคะ 8 กิโลวัตต์อาวส์นะคะ เดี๋ยวเราจะชาร์จให้ถึง 100% แล้วเราก็จะเดินทางกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราชาร์จ 100 เต็มแล้วนะคะ แล้วก็รับสมาชิกเพิ่มแล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินทางกันทั้งหมด 4 คนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอน้ำหนักเพิ่มขึ้นคน 4 คนนะคะ แล้วก็มีสัมภาระเพิ่มมาด้วยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีอัตราสิ้นเปลืองยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะไปสรุปให้ตอนถึงชุมพรค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราเดินทางถึงชุมพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยระยะทางทั้งหมด 265 กิโลเมตรนะคะ จาก 100% เหลือ 18% นะคะ วันนี้เราขับขี่ด้วยโหมด Normal Curve 2 นะคะ มีผู้ร่วมเดินทางกันทั้งหมด 4 คนพร้อมสัมภาระนะคะ สำหรับอัตราเร็วโดยเฉลี่ยที่เราขับวันนี้นะคะ จะเป็นอัตราเร็วคงที่ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 15.2 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรค่ะ
ค่ะเช้านี้นะคะเราอยู่กันที่ปั๊มปตท.จิงโจ้บางหมากนะคะ เนื่องจากว่าเรามาที่ชุมพรเนี่ยค่ะ เราพักที่บ้านพักส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็เลยเลือกที่จะเข้ามาชาร์จที่นี่เพราะว่ามันจะใกล้กว่านะคะ แต่ว่าถ้าใครเดินทางลงใต้นะคะ ไม่จำเป็นต้องวนเข้ามาที่นี่ก็ได้นะคะ ให้ไปแวะที่ปั๊มจิงโจ้วังใหม่แทนได้นะคะสำหรับตู้แดงตรงนี้นะคะ ก็เป็นการติดตั้งอยู่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูตรงนู้นด้วยว่ามีตู้ AC ธรรมดาด้วยนะ เราเริ่มมาชาร์จตรงนี้นะคะ ตอนที่เหลือ 18% นะคะ แล้วเราตั้งใจจะชาร์จให้เต็ม 100 เนาะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเที่ยวที่อื่นๆต่อกันนะคะ โอเคค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาดูจุดชาร์จนะคะ ที่นี่ที่ปั๊มปตท.จิงโจ้บางหมากค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ชาร์จมา 99% แล้วนะคะสำหรับที่ปั๊มปตทจิงโจ้บางหมากนะคะ จะคิดค่าใช้จ่ายที่เปอร์เซ็นต์ละ 4 บาทนะคะ หรือประมาณกิโลวัตต์ละ 8 บาทค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจ่ายชำระเงินกับพนักงานเลยนะคะ เราชาร์จทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 44 กิโลวัตต์นะคะ แล้วก็เริ่มชาร์จตอนประมาณ 16% นะคะ ค่ะสำหรับเมื่อกี้นะคะที่เราไปชาร์จที่ปั๊มปตทจิงโจ้บางหมากมานะคะ ก็สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายสำหรับ MGEP นะคะจะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ละ 5 บาทนะคะ หรือจะตกที่ประมาณกิโลวัตต์ละ 10 บาทนะคะสำหรับที่นี่เปิด 24 ชั่วโมงเลย 7 วันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยและ รถยี่ห้ออื่นก็สามารถชาร์จได้ด้วยนะคะ ถ้าใช้หัว CCS นะคะ ก็อย่าง Tesla อย่างเงี้ยเขามาชาร์จได้เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะคิดราคาตามขนาดแบตเตอรี่นะคะ ความเห็นส่วนตัวนะคิดว่าคิดตามกิโลวัตต์น่าจะง่ายกว่านะคะ ที่จะคำนวณเนาะเพราะว่ารถแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีขนาดแบตต่างกันนะคะ พอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ยรถที่มีแบตขนาดใหญ่กว่าอย่างเงี้ยมันก็ราคามันก็จะไม่เท่ากันแล้วก็ มันน่าจะคำนวณได้ยากกว่านะ ค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็ใช้การคิดค่าบริการเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปที่ไหนกันต่อก็ตามกันมาเลยค่ะ
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? To be free, be away. Big breath that you can't fake. Once you've begun, press my face to the back, all the pillars that stack, and hold up the sun.
ค่ะหลังจากวันนี้นะคะที่เราขับรถเที่ยวกันมาทั้งวันนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มนะคะ เราแวะมาชาร์จที่ปั๊มเชลวังใหม่นะคะ ที่นี่จะเปิดถึงแค่ 5 ทุ่มนะคะ ก็จะเป็นตู้ MG Supercharge 50 กิโลวัตต์ตัวนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะจะมี Home Charger ตัวเล็กอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะติดตั้งไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จ 2 ตัวเลยนะคะสำหรับที่นี่ ค่ะเราชาร์จไปทั้งหมด 20 กิโลวัตต์ 26 นาทีนะคะ จาก 40% เป็น 80% เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะก็ 200 บาทนะคะ เปอร์เซ็นต์ละ 5 บาทนะคะ หรือว่ากิโลวัตต์ละ 10 บาทค่ะ
Under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? Press my face to the back, all the pillars that stack, and hold up the sun. And hold up the sun.
Under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เราก็มาชาร์จที่เดิมนะคะปั๊มปตทบางหมากนะคะ ก่อนกลับก็จะชาร์จให้ 100% เต็มเลย แต่ว่าเดี๋ยวระหว่างทางค่ะ เราจะไปลองที่โรงแรมประจวบสามอ่าวนะคะ แต่ว่าที่ชาร์จให้เต็ม 100% เนี่ยเพื่อป้องกันเอาไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยเผื่อว่าฉุกเฉินที่ประจวบสามอ่าวใช้ไม่ได้หรืออย่างไรเราจะได้ขับจากประจวบสามอ่าวไปชาร์จที่หัวหินต่อนะคะ
สำหรับที่บางหมากนะคะ ตรงข้างๆเซเว่นอีเลฟเว่นก็จะมีแผนภูมิแบบนี้เลยนะคะ เป็นแนะนำจุดชาร์จแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะคะสำหรับจุดชาร์จ EV นะคะ ก็จะมี AC 8 จุด แล้วก็ DC 4 จุดนะคะ ตามนี้เลย ค่ะสำหรับที่บางหมากตรงนี้นะคะ นอกจากเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีร้านอาหารนะคะ จะเป็นสไตล์ร้านอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนด้วยนะคะ มีเคอรี่ด้วย โอ้ย มี MG ZS ขับผ่านด้วยค่ะ ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะคะสำหรับท่านที่จะมาชาร์จแล้วก็มานั่งรอเนาะ
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงโรงแรมประจวบสามอ่าวแล้วค่ะ ก็ด้วยความช่วยเหลือจากคุณตูนนะคะ เราก็เลยได้มาลองชาร์จที่นี่ดูนะคะ คือณตอนนี้ที่นี่ยังไม่ได้เปิดใช้บริการนะคะ ก็เนื่องจากตอนนี้โรงแรมก็ยังปิดอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับตรงนี้นะคะทำเลดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเปิดใช้บริการเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราจะสามารถชาร์จต่อจากหัวหินเพื่อไปชุมพรแล้วก็ลงไปถนนทางสายใต้ได้เลยค่อนข้างจะสะดวกมากๆเลยนะคะ ตู้นี้นะคะจะเป็นตู้ 50 กิโลวัตต์นะคะ ก็จะเป็น quick charge แบบเร็วเลยนะคะ ตั้งอยู่ตรงโรงแรมประจวบสามอ่าวตรงนี้เลย ตรงนี้ตัวโรงแรมค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เราอยู่จุดชาร์จสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ ก็คือที่ PEA หัวหินนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ สองทุ่มสิบห้า นาทีค่ะ เนื่องจากว่าที่ PEA หัวหินเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะให้เข้าชาร์จตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะคะ แต่ถ้าในกรณีฉุกเฉินก็สามารถแจ้งรปภ.ด้านหน้าได้นะคะ ว่าขออนุญาตเข้ามาชาร์จเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะชาร์จตรงนี้ให้มีแบตประมาณ 85% นะคะ แล้วเราก็จะขับกลับกรุงเทพเลยค่ะ ก็หวังว่าทริปนี้เพื่อนๆจะสนุกไปด้วยกันนะคะ